สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาตกปลากันค่ะเพื่อนๆนะคะบริเวณรอบๆมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้ค่ะวันนี้ บ่อปลาที่เรามาตกค่ะเพื่อนๆไปรับชมกันเลยค่ะ หมายเดิมค่ะเพื่อนๆหมายเดิม ตกปลาแล้วค่ะ มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า เบ็ดไม่มีทุ่นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าใส่ทุ่นมันจะปลาเล็กกินหมดค่ะ เหยื่อไม่จมค่ะเพื่อนๆเหยื่อไม่จม ก็เลยไม่ใส่ทุ่นลอยค่ะเพื่อนๆ ตัวดำปื๊ดเลย ตัวดำปื๊ดเลย
อะไรยาย
ปลานิล ปลานิลค่ะปลานิล
ดำหน่อยนึงเนาะตา
ตัวเล็กค่ะ ก็ได้อยู่ค่ะ ปลานิลค่ะปลานิล ปลานิลค่ะเพื่อนๆ พอได้อยู่ค่ะพอได้อยู่เลี้ยงอยู่ค่ะ